เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะ วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆทำวุ้นกล่องของขวัญวันคริสต์มาสกันนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีแค่กล่องไอติมวอลค่ะ นี่ซึ่งหาได้ง่ายๆเลย ผงวุ้นค่ะ และก็สีผสมอาหาร เราจะใช้อยู่2สีนะคะ มีสีแดงกับสีเขียว เราจะใช้วุ้นน้ำใสนะคะทำวันนี้ เดี๋ยวเราไปต้มวุ้นน้ำใสกันก่อนเลยค่ะ เราก็เตรียมหม้อมาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป 500 มิลค่ะ ผงวุ้น น้ำเปล่า 500 มิล ใส่ผงวุ้นอยู่ 1 ช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเติมน้ำตาลเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เติมรอจนว่าต้มผงวุ้นเดือดแล้วเราค่อยเติมก็ได้ แต่ถ้าเราเติมก็ไม่เป็นไร น้ำตาลทรายเราจะใช้อยู่ประมาณ 80 กรัมเนาะ เราก็เติมลงไปเลย นี่เราก็คนไปพร้อมๆกันเลย เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานำไปตั้งไฟค่ะ หลังจากที่เราพักผงวุ้นไว้ประมาณ 10 นาทีแล้ว เราก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะ นี่ เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมด หลังจากที่เราต้มผงวุ้นจนละลายหมดแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าจะไม่มีเม็ดวุ้นเนี่ยติดอยู่ที่ช้อนเลย ตอนระหว่างที่เราคนเนี่ยเราก็เอาช้อนเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยข้างๆขอบๆแบบนี้ลงด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราไม่ได้เน้นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ผงวุ้นเราใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะ ใส่กิ๊กเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้มผงวุ้นไม่ละลายนะคะ น้ำมันก็จะไม่ใสเนาะ น้ำผงวุ้นเนี่ย น้ำจะไม่ใสเลย แล้วก็วุ้นเนี่ยจะละลายด้วย แต่ถ้าเราต้มจนละลายหมดเนี่ยผงวุ้นนะคะ น้ำก็จะใสแบบนี้เลย แล้วก็จะอยู่ตัวด้วยเนี่ยไม่ละลายนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มจนผงวุ้นละลายหมดแล้ว เราก็ปิดเตาได้เลย เราก็จะพักไว้พอให้น้ำวุ้นเนี่ยอุ่นๆนะคะ เราถึงจะไปหล่อลงแม่พิมพ์นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่เป็นวุ้นน้ำใสที่เราต้มไว้แล้วก็พักไว้นั่นนะคะ พออุ่นๆ แล้วก็มาเทลงในแม่พิมพ์ของเราเลย ในกล่องนี้เราก็จะหยดสีแดง แล้วก็พักไว้ให้เสร็จตัว ส่วนวุ้นที่เหลือเราจะใช้สีเขียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาจะเป็นจานได้ก็ได้นะคะ จานแบบเรียบๆ หรือว่าจะเป็นฝากล่องถนอมอาหารก็ได้ ที่พื้นเรียบๆเนาะ เราก็เทลงไป ไม่ต้องเทหนานะคะ เทบางๆ นี่แล้วก็จะพักไว้ให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ เราใช้พัดลมช่วยได้นะคะ เพื่อให้วุ้นเนี่ยเซ็ตตัวเร็ว หลังจากที่วุ้นเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 40 นาทีค่ะ เพราะว่าไอ้ส่วนสีแดงเนี่ยมันหนาเย็นตัวช้าด้วย เราต้องแช่นานๆนิดนึงค่ะ นี่เรานำวุ้นที่เราทำไว้เนี่ยออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ไปเราจะมาเริ่มแกะกันเลย เราก็ได้ในส่วนของกล่องละ เราจะใช้มีดกรีดให้เป็นแนวตรงเนาะ เพื่อจะมาทำเป็นโบ นี่ค่ะ เราก็ประกอบเป็นรูปโบเรียบร้อยแล้ว เราใช้วุ้นน้ำใสนะคะ หยอดเพื่อให้แต่ละชิ้นเนี่ยติดกันเนาะ นี่เสร็จแล้วก็จะมีเราจะทำหางโบ แล้วก็แปะได้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกล่องของขวัญคริสต์มาสของเรา นี่สวยด้วยน่ารักด้วยแบบใสๆเนาะแต่ถ้าเราทำเป็นวุ้นกะทิเนี่ยจะเห็นสีชัดเจนมากกว่าแต่นี่เราอยาก เน้นแบบในโทนใสนะคะ